วันนี้เรามา cast เกมนะครับผม เดี๋ยวผมขอลดเสียงนะ ผมรู้สึกว่าหลายคลิปผมว่าเสียงมันต้องแบบนี้เลยเว้ย เออ มีเดียมเนี่ย มีเดียเนี่ย โอเค เกมนี้ครับ น่ารักใสๆครับ สไตล์แบบใหม่ๆครับผม น่ารักใสๆสไตล์ <laughs> คือเกมยุคเดี๋ยวนี้มันชอบออกแบบแนวแบบนี้เว้ยคุณผู้ชม แต่อันนี้มันเป็นเวอร์ชั่นแบบ super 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 very rare <laughs> คืออย่างผมเห็นเกมอะไรวะ เกมใหม่อ่ะ มันชื่อเกมว่าอะไรวะ ไอไอ connect connect อะไรนั่นแหละ ไอที่มันเป็นแบบแนวเนี้ย เดี๋ยวผมให้ดูคุณผู้ชม เออ ไอสมุนที่ทำหอกอะไรแล้ววะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไอเจม เกมนี้ไม่มีใน App Store นะครับผม เกม <laughs> อยาก ถ้าอยากจะเล่นก็นี่แหละครับ ชื่อเกมก็บนซ้ายเลยครับ ไปโหลดมาเล่นได้ อร่อยแน่นอน การันตีครับ อร่อยครับ อร่อยกว่านี้ไม่มีแล้ว คุณเล่นเกมนี้ไปเรื่อยคุณจะได้อะไร <laughs> เอาเป็นว่าผมไม่บอกแล้วกัน อยากรู้ก็นั่นแหละฮะ ลองมาเล่นเอง มันเป็นเกมน่ารักน่ารักคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะให้ดู ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวผมเปิดกระชาน อันนี้น่าจะการันตีนะ แชร์ชุมโคตรเกลือ มันเป็นเกมน่ารักน่ารักคุณผู้ชมไม่มีอะไรหรอก ไม่มีอะไรหรอกอะครับ <laughs> ไม่มีอะไรหรอกจริง จริงๆผมจะเล่นอีกเกมนึงนะ ที่เล่นประจำ แต่อันนี้ไม่ได้เล่นประจำละ แต่ก็เล่นอยู่ ก็โอเคนะครับ อ่ะ สำหรับเกมนี้มีความพิเศษอย่างไร เดี๋ยวผมกด episode ให้ episode ให้ดูนะ ไปว่า จะกด new แล้วกัน <laughs> อ่ะ สมมุติเราเลือกมาตัวละครหนึ่งนะ ชึบ อ่า เนื้อเรื่อง skip ไป ไม่มีอะไรครับ อันนี้ มันไม่มีอะไรในกอหญ้าคุณผู้ชมเชื่อผมดิ มันอร่อยอ่ะ เกมเนี้ย อร่อยเกิน อร่อยเกินห้ามใจคุณผู้ชม คือผมจะโจ่งแจ้งก็ไม่ได้นะ เดี๋ยวอยู่ <laughs> โดน YouTube แบนว่ะ <laughs> เคยโดนเป็นรอบแล้วนะ เดี๋ยว อาจจะเสี่ยงช่องวินได้คุณผู้ชม อ่าแปลว่าเดี๋ยวผมจะไปอัพตัว คือเราอัพตัวเพื่อ ยิ่งเราดาวสูงครับผม เราจะต้องเข้าไปถึง episode ที่มันจะต้อง มันจะต้องเพิ่ม skill มา เพิ่ม skill ครับ คือตัวละครเรามันเหมือนแบบ เป็นท่านผู้กล้าครับ แล้วแบบ ต้องทำให้สาวน้อยพอใจอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมจะเอาเวกเป็นตัวนี้นะ เป็นเจ้าตัวที่ผมใช้ประจำ การ Awakening ก็ต้องไปเก็บด่านมาครับ ไปเก็บด่านมา เดี๋ยวผมดูดิ ไอ้ตัวนี้ไม่ใช่แล้ววะ เกมแม่งมีข้อเสียอย่างเดียวเว้ยคุณผู้ชม แม่งโหลดนานเนี่ยแหละ บางทีแม่งก็บั๊ก อย่างเดียวเลยครับ อ่ะ ไงก็ คุณผู้ชมอยากสัมผัสกับความแบบ อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไร บริหารข้อมือครับ หรือว่า อะไรนะ <laughs> กูจะพูดยังไงดีวะ เล่นเพื่อผ่อนคลายนะครับผม แล้วก็ได้แบบ สไตล์เกมนะ ไงก็ เดี๋ยวผมฝากไว้วันนี้ก่อน เดี๋ยวผมออกเกมเข้าใหม่ก่อน อ่ะ ตัดเป็น part หนึ่งไงก่อน part หนึ่งก่อนนะ เกิดเรื่องเกิดเรื่อง โอเค เดี๋ยวไป battle ให้ดูกัน